ไอ้ควย
คนกรุงเทพเนี่ยนะ
เห็นบัญชีบ้างไหม
ฮะ <laughs> ไม่ใช่กระเป๋าพระเวสสันดร
เออ เออแล้วโอ้โหเดินดีๆเลยไปชนคนอื่นเขาว่าเอา
คนกรุงเทพเนี่ยไว้ใจไม่ได้จริงเลย บอกซื้อรองเท้าคู่นึง
ขอบคุณนะครับ
เอาคู่นี้มา
เอารางวัลหน้าเวทีด้านโน้นด้วยครับด้านโน้นด้วย โอ้โห
ขอบคุณครับคุณพิสุทธิ์พี่เจี๊ยบ เฮ้ยแล้วไอ้ขอดไปไหนเนี่ย
ครับ
นะ
ตรงนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับ
ขอบคุณลานะครับขอบคุณลานะครับ
ทางด้าน รางวัลนะครับกลับขอบคุณ
ไอ้
เลยครับ
ขออนุญาตยืนรับได้ไหมฮะ นั่งไม่ได้ฮะ
ขอบคุณพี่เบิร์ดนะ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ดูด้วย
ขอบคุณครับ
เราไหนวะเนี่ยเพื่อน ไอ้ข่วย
ไอ้คอร์ด
เดี๋ยว
โอ้มันคงแหลมน่าดูนะ
ไม่คิดจะมองหน้ากันเลยเหรอฮะ
ขอบคุณนะครับ
ครับ อ๋อ
ช่างสังเกตนะฮะ
ขอบคุณพี่เบน
โอ้โห ทำไมล่ะร้อนไงมึงอะ
ไม่ใส่ ไม่ใส่รองเท้าให้เรียบร้อยอะฮะข่วย
ใช้ไม่ได้
ทำไมอะ
มันใหญ่จัด
ไปขโมยรองเท้าคุณปาดมาทำไม โอ้โหแล้วก็เดี๋ยวร้อนเท้าแย่ละเฮ้ยเห็นในขอดบ้างไหมเนี่ยลงรถมาพร้อมกันเนี่ยไปไหนซะแล้ว
จะเอา อย่าเสียงดังเดี๋ยวคนบ้าเดินมาต่อย
ไอ้คนนั้นเหรอ
คนบ้าแถวสาวรีเนี่ยโหด
ใช่ขอดป่ะลองเรียกดูสิ
ใครเขาบอกว่าไอ้นี่หล่อ ไอ้คอร์ด
เอ้ย
มันทำได้ยังไงวะเนี่ย
ไอ้คอร์ด
เอ้ย
ไอ้คอร์ด
อ๋อ
คอร์ดนะ
ใช่ป่ะ
มึงเนี่ยคบไม่ได้นะเพื่อนเนี่ย
เนี่ย
ทำไม
มึงเอาชื่อกูไปไว้ตรงนั้นได้ไง
ไม่ใช่มึง
โอ้ไอ้ข่วย
คุย ชอบ
ไม่ใช่ เออ
ไงวะเฮ้ยแต่งบ้านนอกกับพวกมึงอ่ะเข้ากรุงเทพอ่ะ
เออ
นี่มึง
ไม่รู้แต่งตัวไม่เป็นหรอก
กางเกงเอวสูงขนาดนั้นนะมึงไม่คิดจะโผล่อะไรมาบ้างเลย
ถึงว่ามันทำได้ไงวะ
เออ
ถึงไหนแล้วเนี่ยเราเนี่ย
ที่ไหนวะเนี่ย
ฮะ
ที่ไหนวะ
หมอชิดหมอชิด
อีกนิดนึงก็ถึงหน้าอกมึงแล้วเนี่ย
เกงกู
นั่งก่อน
นั่งไม่ได้
ไอ้นี่แลบลิ้น
มันคงร้อนนะเพื่อน
เป็นไงบ้างเอาหมูไปขายได้เท่าไหร่
ฮะ
เอาหมูไปขายได้ตังค์มาเท่าไหร่
เท่าไหร่วะ
500เหรอ
500 เออ500 500
2 ตัว 500
500
แล้ว
เออ
ค่ารถที่จ่ายไปเมื่อกี้
ก็คนละ50ไง
150
เออ
150 เหลือ 350
แล้วเหลือเท่าไหร่ เหลือสาม
300
กินข้าวไหมยังหิวข้าวมากเออเอาตังค์ไปกินข้าวก่อน
กินกินกิน
ตังอะไร
เดี๋ยวค่อยไปหาน้ำค้าง
ไม่มีแล้ว
ตังทอนไง
ไม่เหลือแล้ว
จะไม่เหลือได้ยังไงเราขายหมูได้500
ก็รู้ก็ค่ารถคนละ50
150ก็เหลือ350นี่ไง
ก็ไอ้350นั่นแหละกูให้ติ๊บกระเป๋ารถเมล์ไปแล้ว
ไม่ให้ไปทำไมทั้งหมดขนาดนั้นเราจะกลับยังไงเล่า
มันนอกมึงขึ้นรถมึงก็ต้องให้ติ๊บมาเด็กเทพอ่ะเข้าใจเปล่า
กลับยังไงวะเนี่ยน้ำค้างก็ยังไม่เจอเลยตังค์หมดแล้ว
กูก็ หิวข้าวเนี่ย
ฮะ แล้วจะไปหาน้ำค้างได้ที่ไหนวะเนี่ยไอ้ควย
เออ เออเออ
แล้วมึงจะเจอน้ำค้างไหมเนี่ย
ไม่รู
ฮะ
้
มึงเอาสมาธิทั้งหมดมารวมไว้ที่กางเกงมึงหมดแล้วเนี่ย
ลำบากว่ะขอโทษ
ปะโถถึงว่าเจ้
ทำไมอ่ะ
ทำไมไม่มีเลย
เอาใหม่
อาจิพายอยู่นี่
ไอ้นี่เปียกู
ฮัลโหล
เปียกู
ไม่
โอ้ยไอ้ทิศอย่าเอาไป
ไม่รู้
เปียกูตัดออกอีก
ใช่ดิมันต้องมัดนะ
ต้องมัดอีกเนี่ย
เฮ้ย
ไม่เจออ่ะ
แหมใส่กางเกงในสีเดียวกับเสื้อ
เสื้อกู
ไปหยิบเสื้อผ้าใครเข้ามาใส่ของป้าคอยวะเนี่ย
กูก็ไม่รู้กูก็แต่งมางั้นแน่
เมื่อไหร่จะถึงสักที
เฮ้ยกูหิวข้าวอ่ะ
ไปคิดก่อนน้ำค้างจะไปอยู่
มาแล้วครับ
ขับรถเนี่ยดูเวลา
ที่ไหน
มึงก็ลองดูดิล่ะ
ด้วยเข้าใจ ขออภัยค่ะมาเร็ว
อยากกลับบ้าน
เนี่ยจะไม่ทันเวลาเข้าใจไหม
ตังค์ก็ไม่มีแล้วข้าวก็ไม่ได้กิน
อยากกลับ
ไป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 
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายที่พี่แบบเลี้ยวซ้าย ระวังลงน้ำด้วย
คนกรุงเทพแว่นตาเล็กกว่ากูอีก
หยุดก่อนหยุดก่อนเซลฟี่เซลฟี่แป๊บ
คันนี้ขับแปลกๆ
นั่นดิ รองเท้าคู่นี้เจ๊เขาซื้อที่ไหนมาวะ
เฮ้ยดูหน้าคนขับดิ
ไปก่อนนะคะเร็วๆเข้าขา
ไอ้ไข่
เผื่อจะใช่น้ำค้าง
ไม่ดูตา
เฮ้ย กูว่าใช่แล้ว อีกครั้ง
ใช่ใช่ไหม
เออ
เฮ้ยไปดิ
ไอ้ครั้งไปเลย
เด็กน้ำค้าง
ไป
น้ำค้างเฮ้ยเฮ้ย
หัวรถเยอะเว้ย
น้ำค้าง
โอ้ย
ค้าง
ขนาดนั้นเธอวิ่งไปไหม
เฮ้ยวิ่งฝ่าไฟแดงมา
เฮ้ย
ไอ้ขับไม่ดูคนเลยไง
แม่งเอ้ย
เฮ้ย
แล้วเร็วพวกมึงนี่จะเจอของจริง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไม่ไฟเขียวพอดี
เฮ้ย มึงจะทำอะไรเนี่ยใจเย็นก่อน
เฮ้ย
อย่า
ไอ้แบงค์เดี๋ยว ไม่เอา
แม่ง
มันมีกล้องมันมีกล้องอยู่
นิสัยเสียนี่เอาไปลูกหนึ่ง
เฮ้ยใจ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ควย
เฮ้ย
เต๋าขนมเว้ย
ขายเต่ากระหนก
เต๋าขนม
เบล
เอาอีกลูกไหม
เฮ้ยพอแล้ว
เฮ้ยใจเย็นดิ
ใจเย็นก่อน ไอ้ควย
แม่ง
กินเข้าไปได้ไงอ่ะ
มันกินได้
กินได้ยังไงอ่ะ
มันเป็นระเบิดน้อยหน่า
ไม่ใช่